บทเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่องทำดี อย่าหวั่นไหว โดยครูนรินทร์รัตน์อยู่เย็น
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน ห้องเรียนออนไลน์ภาษาไทยวันนี้ ครูรัชจะพาเด็กๆมาอ่านหนังสือภาษาพาที บทเรียนที่ 5 เรื่องทำดีอย่าหวั่นไหว สนุกมากนะคะ บทเรียนนี้เด็กๆ ลักษณะคำประพันธ์ที่แตกต่างจากคำบทเรียนอื่นนั้น โดยใช้ลักษณะคำประพันธ์ในการแต่งเป็นบทกลอน4เนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรนั้น เรามาเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ
คำศัพท์ที่น่าสนใจ คำแรกนะคะ คำนี้อ่านว่า ดากล ดากลหมายถึงมุ่งแต่ด่า กลเป็นคำโบราณ แปลว่า ตั้งหน้า หรือมุ่ง คำต่อมาค่ะ ตำนาน ตำนานหมายถึงเรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมาบทหนึ่งๆของพระพุทธมนต์ในคำว่า7ตำนาน12ตำนานนะคะ คำต่อมาค่ะ พง หมายถึงป่า ค่ะ คำต่อมาค่ะ ลำเนา ลำเนานั้นหมายถึง แนว แถว แถบ ถิ่น ค่ะ คำต่อมานะคะ ลูกยา ลูกยาหมายถึงลูก ส่วนคำว่า ยา ใช้ประกอบคำว่า พี่ น้อง ลูก เป็นพี่ยา น้องยา ลูกยา ส่วนคำต่อมานะคะ คำว่าวันทา วันทาหมายถึงไหว้หรือแสดงอาการเคารพนับถือนะคะ คำต่อมานะคะ คำว่าศึก ศึกเป็นภาษาปากมาจากคำว่าลา สิกขา แปลว่า ลาจากการเป็นพระ คำสุดท้ายนะคะ คำว่าอเวจี อเวจีนั้นหมายถึงชื่อนรกขุมหนึ่งนะคะ ค่ะ เมื่อเรียนรู้คำศัพท์ที่น่าสนใจกันไปแล้วนะคะ คราวนี้เรามาอ่านเรื่องทำดีอย่าหวั่นไหวกันค่ะ เด็กๆเปิดหนังสือหน้า 63 นะคะ หรือถ้าใครไม่มีหนังสืออ่านไปพร้อมกับครูในวิดีโอก็ได้นะคะ พร้อมนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปอ่านกันเลยค่ะ บทที่ 5 ทำดีอย่าหวั่นไหว บทนี้ครูอาสา ชวนกันมา เล่านิทาน เด็กน้อยฝึกเขียนอ่าน นำอาหารมาแบ่งปัน คล้องจองคำสัมผัส บรรจงจัด คัดคำนั้น เรียงร้อยถ้อยจำนัน สี่คำพลัน เป็นบทกลอน เปิดหน้าต่อมานะคะ เด็กๆอย่าลืมอ่านไปพร้อมๆกับครูนะคะ มาแล้วมาแล้ว ครูแก้วของเรา วันนี้วันเสาร์ คอยเฝ้าด้วยใจ ครูแก้วมาคู่ กับครูสดใส ถือถุงใบใหญ่ ใส่อะไรนะ จ้อยแดงแท่งไฟ วิ่งไม่ลดละ รีบถือกระบะ จะไปช่วยครู ถุงมีขนม ข้าวนมสบู่ หยิบออกมาดู หนูหนูดีใจ มีผู้ใจบุญ เกื้อหนุนห่วงใย ฝากของถุงใหญ่ มาให้พวกเรา ครูแก้วใจดี มีเรื่องมาเล่า นิทานก่อนเก่า เอ้ามาไวๆ ตัวเล็กนั่งหน้า ถัดมาตัวใหญ่ ล้อมวงกันไป ดีไหมพวกเรา ดีครับค่ะครู พวกหนูรอเล่า เมื่อถึงวันเสาร์ คอยเฝ้าไม่คลาย ครูเริ่มว่ามี เศรษฐีพ่อม่าย เลี้ยงดูลูกชาย เช้าสายห่วงใย เมื่อลูกเป็นหนุ่ม ชุ่มชื่นหัวใจ รีบพาลูกไป ฝากให้บวชเรียน วัดพ่อเคยบวช ท่องสวดอ่านเขียน ให้ลูกพากเพียร ปรับเปลี่ยนฝึกตน ถวายอาหาร ศีลทานกุศล พระลูกเวียนวน ท่องบ่นตำนาน เมื่อพ่อชรา ลูกยาสงสาร อยากกลับไปบ้าน ช่วยงานดูแล จงสึกจากพระ มานะแน่วแน่ เลี้ยงพ่อยามแก่ รักแท้ห่วงใย ลูกสึกวันนี้ เศรษฐีดีใจ ขี่ม้าเร็วไว ไม่ทันไตร่ตรอง ไปรับลูกยา ม้าหนึ่งคนสอง เดินทางไม่คล่อง ต้องทำอย่างไร ต่างฝ่ายต่างเกี่ยง ถกเถียงกันใหญ่ ตกลงกันได้ ให้พ่อขี่ม้า ส่วนลูกจูงเดิน เพลิดเพลินอุรา หญิงสาวผ่านมา ว่าให้ได้ยิน เศรษฐีทำไม ช่างใจร้ายสิ้น ให้ลูกเดินดิน เหงื่อรินท่วมกาย เด็กๆเปิดหน้าต่อมานะคะ
เศรษฐีนิ่งนึก
รู้สึกละอาย ตนเองสบาย ลูกชายเหนื่อยล้า เปลี่ยนให้ลูกขี่ ก็มีคนว่า ลูกชายนั่นหนา หารู้คุณคน บวชเสียผ้าเหลือง สิ้นเปลืองเสียผล ให้พ่อทุกข์ทน ตนสุขกายา พ่อลูกกลุ้มจิต นั่งคิดปรึกษา แล้วขึ้นหลังม้า ขี่มาสองคน ขี่มาไม่นาน ชาวบ้านด่ากล ใจร้ายเหลือทน นี่คนอะไร ม้าหนักหลังแอ่น วิ่งแล่นไม่ไหว คนไร้หัวใจ ต้องไปอเวจี พ่อลูกฟังคำ ช้ำใจเหลือที่ โดดลงทันที มีแต่ทุกข์ใจ พ่อลูกสับสน กังวลสงสัย จะทำแบบไหน ใครก็ว่าเอา แล้วจูงม้าเดิน เพลิดเพลินป่าเขา ผ่านแนวลำเนา เข้าเขตชุมชน ชายหนุ่มกลุ่มใหญ่ แปลกใจเหลือล้น พ่อลูกสองคน ทนเดินมาไกล มีม้าไม่ขี่ นี่เพราะอะไร มันน่าสงสัย ไม่บ้าก็เมา ช่างโง่นักหนา ปล่อยม้าตัวเปล่า ส่วนคนนั้นเล่า ย่ำเท้าเดินมา โธ่คนอะไร ช่างไร้ปัญญา แล้วหัวเราะร่า พากันเดินไป พ่อลูกได้ฟัง นั่งถอนใจใหญ่ เหน็ดเหนื่อยกายใจ ไม่อยากพูดจา ชวนพ่อพักก่อน นอนกันเถิดหนา ตลอดทางมา ถูกด่าช้ำใจ เศรษฐีได้คิด เลิกจิตหวั่นไหว จะทำอย่างไร ใครก็วิจารณ์ ขืนพักที่นี่ คงมีชาวบ้าน มาพูดระราน รำคาญหัวใจ หากเราทำดี มีจิตแจ่มใส ใครพูดอย่างไร ไม่กลัวคำพาล แล้วชวนลูกยา ขี่ม้ากล้าหาญ พ่อลูกเบิกบาน ถึงบ้านปลอดภัย นิทานจบแล้ว แก้วตาสดใส ชวนเด็กเล็กใหญ่ ไปเดินเล่นกัน เด็กๆเพลิดเพลิน เดินชมโน่นนั่น สนุกสุขสันต์ทันกับเวลา เล่นแล้วมาเรียน อ่านเขียนเถิดหนา ในภายภาคหน้า วิชาเลี้ยงตน เด็กดีของครู เรียนรู้ฝึกฝน ขยันอดทน ยากจนไม่มี ยึดหลักพอเพียง ไม่เลี่ยงหลีกหนี คิดดีทำดี ชีวีก้าวไกล หน้าต่อมานะคะเด็กๆ คุณครูแก้วตา พาครูสดใส สอนเด็กด้วยใจ ห่วงใยเอ็นดู เด็กๆรำลึก นึกพระคุณครู
เสียสละเพื่อหนู
อุ้มชูเมตตา หนูจะจดจำ ครูพร่ำสอนมา ขอน้อมวันทา บูชาคุณครู ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการอ่านเรื่องทำดีอย่าหวั่นไหว เป็นอย่างไรคะเด็กๆ บทเรียนนี้สนุกไหมคะ และครูก็ฝากข้อคิดจากเรื่องดังนี้นะคะ ถ้าเราทำความดีอยู่แล้ว ก็จงทำดีต่อไปอย่าหวั่นไหวกับคำพูดของคนอื่นนะคะ นี่คือข้อคิดจากบทเรียนนี้ เด็กๆสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ค่ะ เมื่อเราอ่านจบแล้ว คราวนี้เรามาทดสอบการจับใจความสำคัญของเรื่องกันนะคะ คุณครูให้ชื่อว่าลองทำดูหนูทำได้นะคะ เราจะเริ่มจากข้อ1กันเลยค่ะ ข้อ1คุณครูถามว่าเศรษฐีและก็ลูกชายเกิดความหวั่นไหวจากสิ่งใด คุณครูมีตัวเลือกให้4ตัวเลือกนะคะก ม้าไม่สบาย ขอ แย่งกันขี่ม้า คอ ถูกคนตำหนิด่ากล งอ สภาพอากาศระหว่างเดินทาง เด็กๆคิดว่าเศรษฐีเกิดความหวั่นไหวจากสิ่งใดคะ และคำตอบก็คือ ข้อคอควายค่ะ ถูกคนตำหนิด่ากลนะคะ ท่านเศรษฐีกังวลเกิดความหวั่นไหวเป็นอย่างมากนะคะ ข้อต่อมาข้อ2ค่ะ เหตุใดลูกชายเศรษฐีจึงสละม้าให้พ่อขี่ในตอนแรก ครูก็มีตัวเลือกให้4ตัวเลือกเช่นเดิมนะคะก อยากเดินออกกำลังกาย ขอ เสียสละให้พ่อ คอ ไม่ชอบขี่ม้า งอ ม้าไม่คุ้นเคยกัน เด็กๆคิดว่าอะไรคะ เหตุผลใดคะ และคำตอบก็คือ เสียสละให้พ่อค่ะ ข้อต่อมานะคะ ข้อ 3 จากเหตุการณ์ในเรื่องนี้ แสดงให้เห็นว่าพ่อและลูกชายมีลักษณะนิสัยอย่างไร ครูก็มีตัวเลือกให้4ตัวเลือกเช่นเดิมนะคะ ก จิตใจกล้าหาญไม่เกรงกลัวใคร ข จิตใจอ่อนแอ ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ค จิตใจเศร้าหมองวิตกกังวล ง จิตใจหวั่นไหวเชื่อคนง่าย เด็กๆคิดว่าเศรษฐีกับลูกชายเนี่ยมีลักษณะนิสัยอย่างไรคะ ตามเนื้อเรื่องที่เราอ่าน และคำตอบก็คือ จิตใจหวั่นไหวเชื่อคนง่ายนั่นเอง ข้องอนะคะ และข้อ 4 ค่ะ คำศัพท์ในข้อใดหมายถึงชื่อนรกขุมหนึ่ง เด็กๆจำคำศัพท์น่าสนใจได้ไหมคะ ครูก็มีตัวเลือกให้4ตัวเลือกเช่นเดิม ก พิมาน ข ตำนาน ค วันทา ง อเวจี และคำตอบก็คือ ข้องอค่ะ อเวจี และข้อ 5 นะคะ นิทานที่ครูแก้วเล่าให้เด็กๆฟัง มุ่งสอนเรื่องใด เรื่องใดคะ มุ่งสอนเรื่องใด ครูก็มีตัวเลือกให้4ตัวเลือกเช่นเคย ก หากเราทำดี มีจิตใจดี ใครคิดร้ายก็ทำดีตอบ ข หากเราทำดี มีจิตใจดี ต้องเป็นที่ยอมรับของผู้อื่น ค หากเราทำดี มีจิตใจดี ย่อมไม่หวั่นไหวต่อคำพูดที่ไม่ดีของผู้อื่น งอ หากเราทำดี มีจิตใจดี ย่อมต้องเชื่อฟังผู้อื่น โอ้ เฉลยเยอะจังเลย เด็กๆคิดว่าข้อไหนคะ นิทานที่ครูแก้วเล่าให้เด็กๆฟัง และคำตอบก็คือข้อคอควายค่ะ หากเราทำดี มีจิตใจดีย่อมไม่หวั่นไหวต่อคำพูดที่ไม่ดีของผู้อื่น ค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ สามารถตอบคำถามได้ทุกข้อเลย เด็กๆ อย่าลืมกลับไปอ่านหนังสือทบทวนอีกครั้งนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูก็มีใบความรู้มาให้เด็กๆได้ศึกษากันนะคะ เมื่อศึกษาเข้าใจแล้ว อย่าลืมอ่านหนังสือภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 บทที่ 5 เรื่องทำดีอย่าหวั่นไหวอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ